สวัสดีครับ สวัสดีเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ นะครับ ไม่ได้อัปเดต อาหารการกินนะครับ ของสีดอคำนานแล้วนะครับ ช่วงนี้พ่อควานก็ไม่ค่อยว่างเลยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ มาอัปเดตนะครับ อาหารการกินนะครับ ตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ พ่อควานเพิ่งกลับมาจากซ่อมรถนะครับ <laughs> ซ่อมรถเอาไว้ขนหญ้าให้น้องสีดอคำของเรานะครับ เมื่อกี้ก็ทาน อ้อยนะครับไปสิบมัดแล้วนะครับ หมดเลยนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับ แม่แม่มองเห็นไหมเนาะ นี่นะครับ แต่สับปะรดนะครับกองเบ้อเร่อเลยนะครับ ตรงนี้น้องก็ทานหมดแล้วนะครับ ทานยันเช้าเลยนะครับ สีดอคำของเรานะครับ ไม่มียุงไม่มีแมลงนะครับ เราเปิดไฟให้ทั้งคืนเลยนะครับ เปิดไฟให้ทั้งคืนเลยนะครับ เปิดไฟไล่แมลงให้ทั้งคืนนะครับ นะครับแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่น้องนอนนะครับ น้องจะนอนหันมาฝั่งนี้นะครับ นอนล้มตัวลงฝั่งนี้นะครับ มองตาป้องแป๋วเลยนะครับ เห็นน้องหมามานะครับ <laughs> เห็นแต่ลูกตานะครับสอง นะครับ เห็นแต่ลูกตา เห็นน้องหมามาหันไปมองนะครับ วันนี้อาหารการกินของน้องนะครับ มีสองอย่างนะครับ มี ต้นสับปะรดนะครับ แล้วก็ต้นอ้อยนะครับ อ้อย อ้อยของเรายังเหลืออยู่นะครับ แปดสิบมัดนะครับ ให้น้องทานไปสิบมัดนะครับ เหลืออยู่แปดสิบมัดนะครับ ยืนทานสบายใจเลยนะครับ เดี๋ยวประมาณเที่ยงคืนครับเดี๋ยวน้องจะนอนนะครับ ครับเดี๋ยวพ่อควานจะ หาโอกาสนะครับ ถ่ายน้องเวลาตอนน้องนอนนะครับ เพราะว่าประตูที่พ่อควาน ประตูบ้านพ่อควานจะเปิดเสียงดังนะครับดังเปิดเสียงดังนะครับถ้าน้องได้ยินเสียงน้องจะตื่นนะครับ ครับต้องหาเวลา เหมาะเจาะนะครับ กินเยอะๆลูกจะได้อ้วนๆหลังเริ่มตันแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อควานขอจบการไลฟ์ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้องพักผ่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามให้ช่องสีดอคำแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับ